กวนอู หรือว่า นี่ครับ โอ้ยทักทายเลย นี่ครับ
เล่นแรงๆมาเลยครับ ไม่มีออมละออมไม่ได้ละ
นะ
12,000รออยู่ที่หลักชัย
กาบอง ก็อยู่ในแผนการสร้างของ กลุ่มพลังใหม่ครับจะ ไปถึงดวงดาวไหมครับเดี๋ยวรู้ครับ วันนี้เสียแซมมาดูฟอร์มถึงขอบสนาม นี่ครับ ขวาไปครับ เสียต้อมอัดฉีดแล้วครับบอกถ้าชนะเอาไปหมูกระทะ10 ชุด
โอ้โห สัญญาณเตือนว่ากาบองต้องบล็อกให้ดีแขนห้อยมาไหล การคอหมายเอาไว้แล้วครับกวนอูเล็ก เนี่ยครับ ดีดด้วยแข้งซ้าย ใช้แข้งหน้าไปก่อนแล้วกวนอูเล็กถีบซ้ายยัดหน้าท้องเข้าไป หนุ่ยแข้งนี้ถ้าลึกอีกนี่ก็เป็นเรื่องแล้วครับ
ฮะ นี่ครับ
ต้นสปีดความเร็วไปก่อนครับกวนอูเล็ก ไอ้กัน กาบองเลยยัง ดูนิ่งๆดูคุ้มๆนะครับ
นี่ครับ แม่ยังแซ่จ้องซักประวัติซ้ายกว่าดูเล็ก ก็ซ้อมอยู่ พวกโบวี่สพลชัยภูมิโบวี่ชนะมวยไทยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับที่นู่นครับ
เนี่ยครับ ดูเหมือนว่ากวนอูเล็กนี่ จะรู้ว่ากาบองเนี่ยมีหมัดเป็นอาวุธเด็ด ไอ้ที่ท่อนแขน หรือว่า ให้หมัดแรงๆนี่เบาลงไปอย่างนั้น เกี่ยวแล้วโอ้ยเกี่ยวแล้วยังอยู่ตรงไหนไม่รู้ใครเห็นก็ไปฝากเจ๊น้อยปากช่องเอาไว้นะครับอ่ะบนเวทีครับ
ฮะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดกาบองหมัดนี่แหละ
ได้ข่าวว่ารับหมัดมาเป็นพิเศษเลยไฟเนี้ยแต่ว่ากวนอูนี่ประเภทนี่ครับสวมหมวกกันน็อกแน่นๆอยู่แล้วประเภทซ้ายหน้าหนักๆเลยเอาตีบซ้าย
และโดยเฉพาะ พยายามที่จะลดความแรงความหนักของหมัดกาบองเนี่ยครับด้วยแข้ง
ฮะ
เตะเข้าที่ท่อนแขนบ่อยๆก็เมื่อยได้เหมือนกันแหละครับ ถีบยันเอาไว้ กาบองขยับเดินเข้าหาที่ยังเข้าไม่ถึงตัวครับ โดนไปไหลฉาดเหมือนกัน กวาดยังไม่ถึงอีก
อ่า
วันนี้กวนอูเล็กนี่ หมัดลักไก่กระแทกตรงๆแล้วครับแข้งอีกแล้วแน่ขวาขึ้นบนแน่กาบองรับบ่อยๆมีสิทธิ์เมื่อยท่อนแขนแล้วครับ
แม่ไม่ใช่ซองพระป่าซองกฐินนะ จะรับอย่างเดียวนี่ไม่ได้ต้องทอนด้วย นี่ครับ
ถ้ากลาตกแขนห้อยเมื่อไหร่ <laughs> ไม่กกหูก็ก้านคอนะครับหมัดแม่ดึงตัวพ้นซะก่อนกวนอูเล็ก ยิงหมัดตรงตรงของกาบองหมัดบวกหมัดอ้าวมวยหมัดโดนหมัดเองเลยครับจังหวะบวกโอ้สองแรงบวก โอ้โห ล้มทั้งยืนครับ
ขอโทษกันขอโทษกันไม่เป็นไร
สุด